สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่548นะครับมีพระสวยๆ25รายการมานำเสนอนะครับ23รายการแรกก็องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ24กับ25เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับทุกรายการนี้ส่งฟรีหมดนะครับ เริ่มรายการที่1ของ EP ที่548เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามเก่าๆจัดๆเลยนะครับ พระนี้เนื้อจัดนะครับค่อนข้างบางนะครับพระนี้บางเลยนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงมีคาบกุนะครับพระมีคาบกุนะครับ เนื้อหาก็จัดจ้านนะครับนี่จัดจ้านเลยนะครับ รายการที่3เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับคมชัดลึกเลยนะครับนี่ มีคราบลานะครับพระองค์นี้นะครับเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงมีเม็ดไข่ปลาตรงนี้เหมือนจะเป็น100 ปีนะครับพิมพ์100 ปีเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นรายการที่4นะครับได้มาอย่างไงก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นเลยนะครับนี่ รายการที่5เป็นพระค่อนข้างสึกช้ำนะครับ แต่พอมองพิมพ์ออกว่าเป็นพิมพ์สมเด็จอรหังนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับเนื้อหาค่อนข้างจะ เก่าแต่ค่อนข้างจะสึกเยอะนะครับ แต่ดูออกว่าคล้ายๆพิมพ์อรหังนะครับสมเด็จอรหังนะครับ รายการที่6มาเป็นปิดตาบ้างนะครับ เป็นปิดตานะครับจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะนะครับ ฝังตะกรุดนะครับนี่ ใบลานนะครับแช่น้ำมนต์นะครับนี่รายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์บุตัมบูรีดนะครับเตารีดหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ รายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นพระแก้วมรกตนะครับ เป็นขนาดบูชานะครับ ตั้งหน้ารถได้นะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ2 เซนนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วนะครับ เป็นพระตั้งขนาดหน้าห้อยคอก็จะใหญ่ไปนิดนะครับ เป็นพระแก้วมรกตนะครับลงสีนะครับเป็นโลหะ รายการที่8รายการที่9เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงน่าจะเป็นทางเหนือนะครับแต่ผมเรียกพิมพ์ไม่ถูกนะครับเนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ เป็นยอดขุนพลทางเหนือนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ บอกเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะครับรายการที่9 รายการที่10เป็นพระเนื้อว่านนะครับ นั่งแบบนี้พิมพ์ทรงแบบนี้ก็ต้องเป็นหลวงปู่ทวดนะครับออกวัดอะไรนี้ผมไม่ทราบนะครับ ด้านหลังมียันแล้วก็เขียนหลวงปู่ทวดนะครับ เผื่อท่านใดทราบนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับเนื้อผงนะครับออกผงนะครับผงสีดำนะครับ รายการที่10รายการที่11เป็นไพ่ลีลาเนื้อดินนะครับ ลีลาเนื้อดินเม็ดขนุนนะครับเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะครับ พระค่อนข้างมีความเก่านะครับแต่จะถึงไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับท่านดูเอานะ ผมมีหน้าที่ได้มาก็ไลค์ให้ชัดส่งให้ตรงปกนะครับ ท่านก็มีหน้าที่ดูให้ชอบแล้วก็จ่ายตังค์นะครับ เรามีคนละหน้าที่เนาะรายการที่11รายการที่12เป็นเหรียญฝาบาทนะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญวัดสลุดนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นสมุทรปราการนะครับ เหรียญวัดสลุดมันอยู่สมุทรปราการนะครับ เป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อเผือกนะครับรายการที่12รายการที่13เป็นพิมพ์พระคงนะครับกุอะไรผมเรียกไม่ถูกนะถ้ามีเกรดไปอย่างนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับคล้ายๆดอยคำนะครับเนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับ คงดอยคำหรือไงนะครับผิดถูกขออภัยนะครับ เผื่อผมรู้มายังไงผมบอกไปอย่างนั้นนะถ้าผิดก็ อย่าว่ากันนะครับค่อนข้างช้ำนะครับ รายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นเต่าหล่อฉีดนะครับ เต่าหล่อฉีดแบบนี้ยันแบบนี้ผมว่าเป็นหลวงพ่อหลิวนะครับหลวงพ่อหลิวนะครับหล่อฉีดนะครับ เต่าโลหะหล่อฉีดนะครับรายการที่14รายการที่15เป็นพระไพลีนะครับแต่จะเป็นปีไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับแต่พระนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นโลหะทองแดงแต่ ลงทองไว้นะครับลงทองไว้ทั้งองค์ไม่ใช่กระไหลนะครับ เหมือนปิดทองไว้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับคล้ายปิดทองแท้ไว้ด้วยนะครับเป็นทองแผ่นนะครับทองเปลวนะครับเนี่ย แต่ข้างในเป็นเนื้อโลหะนะครับ แต่ปิดไว้สวยนะครับเป็นรายการที่15นะครับไพลีพินาศนะครับ รายการที่16เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ พัดคู่นะครับสวยคมชัดลึกนะครับด้านหลังก็ จะเป็นพับปกนะครับ พระประจำวันนะครับขนาดห้อยคอนะครับหมายเลขที่16นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ หมายเลขที่17ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับค่อนข้างเก่านะครับพราวนี้ พิมพ์ทรงเนื้อหาสวยดีนะครับ แต่เป็นวัดไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับพิมพ์ทรงเขาค่อนข้างเนื้อจัดมากเลยนะครับรายการที่17รายการที่18เป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่นะครับ ปี12นะครับเหรียญทองแดงนะครับ ทองแดงรมดำนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับรายการที่18รายการที่19เป็นพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังมีท้าวเวสสุวรรณฝังแบบนี้นะครับ เคยได้มาแล้วปิดไปนี้ได้มาใหม่นะครับเป็นรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระพิมพ์สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ พระองค์นี้เหมือนผมเคยไลฟ์ไปนะผมคุ้นๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พระนี้เป็นดินผสมผงนะครับหมายเลขที่20นะครับ ดินผสมผงนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ แหวกม่านนะครับ รายการที่21เป็นพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์เป็นเนื้อดินเผานะครับ สีสันยังสวยงามนะครับ ด้านข้างตัดตอกนะครับหลังกาบหมากนะครับเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ รายการที่21รายการที่22เป็นพระนางนะครับ แต่ตัดชิดมาอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ค่อนข้างจะองค์ใหญ่นิดนึงนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆเลยนะครับนี่ ส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วนะครับเป็นนางที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับรายการที่22นะครับ รายการที่23เป็นพระเนื้อดินเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับลงทองนะครับลงรักลงทองนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจัดแต่ใช้มานะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่23ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่24เป็นตะกรุดฝาบาทนะครับ ม้วนแบบนี้มีจานในนะครับมีจานใน ความยาวของตะกรุดนะครับอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับ5นิ้วเลยนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ เซนกว่าๆนะครับนี่ ประมาณเซนกว่าๆนะครับไม่ถึงเซนครึ่งนะครับดอกค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับมีจานด้านในนะครับ เป็นฝาบาทนะครับ ดอกนี้ผมเอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ยาว 5 นิ้วนะครับ กว้าง ลืมไปแล้ว ประมาณเซนกว่าๆนะครับนี่ กว้างประมาณเซนเศษๆนะครับ ยาว 5 นิ้วกว้างเซนเศษๆนี่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ มาแบบนี้เลยหลวงพ่อไม่ทราบนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการที่ 25 มาพร้อมสร้อยนะครับ พร้อมเลี่ยมด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กรอบนี้เป็น ชุบนะครับ เป็นต่อเงินต่อทองนะครับนี่2ตัวอยู่ในกรอบเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เขียนว่า วัดหนองสแกนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ แต่พออ่านออกว่าเป็นวัดหนองสแกนะครับ เป็นต่อเงินต่อทองนะครับ วัดหนองสแกนะครับ ไม่รู้หลวงพ่อนะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งมาพร้อมเชือกแบบนี้พร้อมเลี่ยมพร้อมห้อยเลยนะครับ ครบ 25 รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามในบ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ